สำหรับคลิปนี้นะคะ ฟ้าจะพาทุกคนไปที่มูลนิธิอาศรมมาตาค่ะ บรรยากาศที่นั่นจะเป็นยังไงนะคะ ก็สามารถชมได้ในคลิปนี้เลยค่ะ การเดินทางก็สะดวกง่ายมากๆเลยนะคะ ฟ้าเดินทางจากปทุมค่ะ ใช้เวลาประมาณ 3 ชั่วโมง ฟ้าก็อาศัยจาก Google Map เลยค่ะ ปักหมุด แล้วระหว่างทางที่ใกล้ๆจะถึงนะคะ ก็จะมีป้ายบอกทางมูลนิธิอาศรมมาตาตลอดทาง ซึ่งทางที่เข้าไปนะคะ ก็เป็นทางที่เข้าได้ง่าย รถเล็กก็สามารถเข้าได้ ไม่ต้องกังวลว่าจะกลัวหลงหรือว่าขึ้นไปบนเขาไม่ได้เลยนะคะ เพราะว่าทางค่อนข้างที่จะดีเลยค่ะ และก็มีป้ายชี้บอกตลอดทางเลยนะคะ เราก็สามารถขับตามป้ายได้เลยค่ะ สำหรับกิจกรรมที่นี่นะคะ ก็มีหลากหลายคอร์สให้เราเลือกเช่นกันค่ะ วิทยากรนะคะ ก็จะมีทั้งพระและฆราวาส ซึ่งใครสนใจท่านไหนนะคะ อยากภาวนากับท่านไหนก็สามารถที่จะไปดูตารางคอร์สท้ายคลิปได้เลยนะคอร์สก็จะงดให้ใช้โทรศัพท์นะคะ
ซึ่งทุก
ตลอดการอบรมทั้งคอร์สเลย แต่นี้ฟ้าได้รับอนุญาตเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ในการที่ถ่ายทำค่ะ ตอนนี้เราก็ถึงทางเข้าของอาศรมมาตาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ตรงนี้จะเรียกว่าเขต2ประตู1ค่ะ พอเข้ามาจะเจอลานจอดรถนะคะ ฟ้าก็ใส่ชุดขาวมาพร้อมปฏิบัติธรรมเลยนะคะ เราก็เอาของค่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปเก็บในที่พักกัน ส่วนตรงนี้จะเป็นบรรยากาศก่อนที่เราจะเดินเข้าไปในที่พักนะคะ ก็สังเกตเห็นได้เลยค่ะว่าต้นไม้ค่อนข้างที่จะเยอะ แล้วก็ร่มรื่นมากๆค่ะ ที่พักนะคะก็จะมีหลายแบบ แล้วแต่ว่าทางเจ้าหน้าที่จะจัดให้เราแบบไหนนะคะ ครั้งนี้ที่ฟ้ามาก็ได้ห้องค่อนข้างที่จะใหญ่เลยล่ะค่ะ บรรยากาศที่พักก็มองออกไปก็จะเห็นต้นไม้แบบนี้เลยค่ะ สำหรับใครที่ชอบแนวธรรมชาติมากๆเลยนะคะ ก็แนะนำที่มูลนิธิอาศรมมาตาเลยค่ะ รับรองไม่ผิดหวังแน่นอน และเป็นที่ที่สงบ เป็นที่สัปปายะ เหมาะสำหรับการภาวนามากๆเลยล่ะค่ะ ที่จะให้สังเกตกายใจของตัวเองได้อยู่กับตัวเองแบบ 100% จริงๆ ตรงนี้เรียกว่าศาลาสิริวรุณค่ะ ซึ่งในคอร์สนี้ฟ้าก็จะอยู่ตรงนี้เป็นส่วนใหญ่ค่ะ ก็จะมีให้เดินจงกรม นั่งสมาธิ และฟังบรรยายจากวิทยากรค่ะ ส่วนนี้จะเป็นบรรยากาศของในห้องนะคะ เราก็สามารถที่จะเดินจงกรมในนี้ นั่งสมาธิในนี้ได้เลยนะคะ กิจกรรมก็จะเสร็จสิ้นประมาณ 3 ทุ่มนะคะ และเราก็จะเดินเข้าที่พักกันค่ะ ใครมาก็อย่าลืมพกไฟฉายมาด้วยนะคะ แต่ถ้าใครไม่มีที่นี่ก็มีให้ค่ะ ตอนเช้าระฆังจะตีตอนตี 4นะคะ เราก็จะนัดเจอกันตอนประมาณตี 5ค่ะ
ตอนนี้ก็อาบน้ำอะไรเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไปที่ศาลาสิริวรุณ ก็ไปเจริญกรรมฐานนะคะ 2 ชั่วโมง วิทยากรนะคะ ก็ได้สอนแต่เมื่อคืนนั่นแหละค่ะ ก่อนที่จะเข้าที่พักตอนประมาณ 3 ทุ่มนะคะ ซึ่งก็ได้อธิบายเรื่องการปฏิบัติ ไม่ว่าจะเป็นการเดินจงกรม แล้วก็การนั่งสมาธินะคะ ว่าจะต้องเดินยังไง กำหนดยังไง
ย้ำอีกทีต้องมีไฟฉายนะคะทุกคน พอช่วงเช้าเราได้เจริญกรรมฐานนะคะ บ่ายๆก็จะมีฟังบรรยายจากวิทยากรด้วยค่ะ ตรงนี้จะเป็นครัวเสบียงบุญนะคะ ซึ่งที่นี่จะทานอาหาร2มื้อเป็นมังสวิรัติค่ะ จะมีมื้อตอน 7 โมงเช้ากับ 11 โมงเช้านะคะ หลังเที่ยงเราจะไม่ทานกันแล้วนะคะ อันนี้เป็นเมนูที่ฟ้าทานค่ะ จะตักมากตักน้อยก็ตามความต้องการของตัวเองได้เลยนะคะ ตอนนี้ก็จะเป็นกิจกรรมก่อนจะกลับนะคะ ก็จะมีแบบประเมินค่ะ
พร้อมกับคุณแม่เล็กประธานมูลนิธิ
และคุณแม่ชีถนอมจิตติมณีนะคะ ที่มาแนะนำให้เราสามารถนำกลับไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ ถ้าถามฟ้าว่าฟ้าได้อะไรจากคอร์สนี้ ฟ้าก็ได้เห็นใจของตัวเองมากขึ้นค่ะ เห็นอะไรที่มันคิดปรุงแต่งต่างๆ ที่มันไม่เคยเกิดขึ้นเลย แต่เราได้มาเห็นจากคอร์สนี้ เห็นว่ามันมีอะไรที่มันอยู่ข้างในที่เรายังไม่เคยเห็น และเราก็ได้เรียนรู้กับมัน แต่ก็ได้เห็นพลังของผู้บริหารที่นี่แหละค่ะว่า เป็นผู้หญิงที่อยากจะสืบทอดพระพุทธศาสนาจริงๆ ที่ท่านตั้งใจที่จะทำสถานที่แห่งนี้เพื่อผู้หญิงให้ได้มาเห็นธรรม ได้มาเข้าใจตัวเอง ได้มาเรียนรู้กายใจของตัวเอง ผ่านสถานที่ที่นี่ที่เรียกว่ามูลนิธิอาศรมมาตาค่ะ สำหรับใครที่สนใจอยากจะมาปฏิบัติที่นี่นะคะ ก็มีให้เลือกหลากหลายคอร์สเลยค่ะ สามารถเข้าไปติดต่อสอบถามข้อมูลกับทางมูลนิธิได้เลยนะคะ ฟ้าแปะไว้ให้ค่ะ